โรงเบอร์2โรงเบอร์3โรงเบอร์ แล้วก็ต้องถ่ายรูปให้หมดใช่ไหม
ไล่
โรงเบอร์หนึ่ง
ไล่เรียงให้หมดเลย
แล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยปากกาหมด บางอันยังดีอยู่ต้องเก็บละเอียดงานคดีอย่างเงี้ยต้องเก็บละเอียด
ครับนายเดี๋ยว
เอารถเข้าไปดีกว่ารถเข้าไปดีกว่า
เข้าไปเช็คข้างในกับเขาด้วยว่า สภาพมันเป็น
แถบใหญ่ๆใช่ไหมแถบแฟนแบบต่อเนื่องยาวไปเลยแต่นี่ขึ้นแบบ เหมือนแบบไม่ได้เลี้ยง
รายการที่จังหวัดพะเยา นะข่าวพนักงานสอบสวนมาเก็บ
ทุกโรงต้องเปิดแล้วดูว่ามันมีอะไร
คนเนี้ยเขาลงทุนตรงนี้ เป็นโรงแยกใช่ไหมเขาลงทุน แต่มันไม่มีโรงรองรับไง อะไรเงี้ยต้องถ่ายข้างหน้า
ตอนนี้ไปอายัดแล้วเนี่ยไอ้กฎหมายเราทำอะไรได้บ้างกับมันน่ะเราทำอะไรได้บ้างว่าอายัดแล้วเราสามารถควบคุมอะไรได้บ้าง ก็สามารถจะเอากุญแจเรามาได้ เนี่ยฝากกฎหมายดูหน่อยได้ไหม
เรียบร้อยแล้วแล้วก็มอบหมายให้นะทางสภ.เมืองเป็นผู้กำกับดูแล
คนน้อยเห็ดคนน้อยก็บอกมันเหมือนนี่
ครับ ไม่แปลว่ามันร้อนแล้วมันระบาย
จะตั้งประเด็นอะไรบ้าง ที่ต้องทำให้ รวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องนี้อย่างไรอันที่หนึ่งเนี่ย ก็มันมีเหตุ กำหนดประเด็นแล้วก็เป็นเอกสารอีกครั้งหนึ่งซึ่งในวันนี้พรุ่งนี้
เราทำไงเราจะพิสูจน์ทราบว่าอยู่ในโรงเราได้มีไหม ถูกไหมจะนึกออกไหมพี่ไหม ว่าถ้ามันปลูกจากโรง
ตาวะ เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนิดนึงครับ
อย่าพูด
คือไม่เป็นไร ก็ต่อเราวิ่งเลย ฝากกันบ้านด้วยเดี๋ยวผมใช้สปสผมด้วย คือผม
เข้ามาเก็บ นะฮะมาเก็บแล้วก็อาจจะเชิญให้อีกทีหนึ่งมาเก็บแล้วก็จะมานับเลยว่าซองเนี้ย มีเห็ดอะไรบ้างเท่าไหร่ แล้วก็มีการเก็บ
มีอะไรความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
อ๋อครับก็สืบเนื่องจากที่ปรากฏตามข่าวไปในคดีฟาร์มเห็ดนะครับนะทั่วประเทศตอนนี้นะครับมีผู้เสียหายประมาณ1,000 กว่าราย มูลค่าความเสียหาย เกือบ1,000 ล้านบาทนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มอบหมายให้กองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนะครับรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเกษตรและสหกรณ์นะครับเกษตรจังหวัดหน่วยงานวิจัยพืชนะครับแล้วก็หน่วยงาน ด้าน วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับพืชเกษตรนะครับลงมา ตรวจสอบในพื้นที่คือที่เกิดเหตุในวันนี้นะก็คือบริเวณสถานี หลักสี่นะครับซึ่งปรากฏว่าในเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ดูว่า ในประเด็นที่จะสงสัยกันนะครับว่าการประกอบการที่ชวนเชื่อเนี่ยสามารถปฏิบัติได้จริงไหมหรือว่าทำเกินจริงไหมแล้วก็ผลตอบแทนที่ให้ตามโฆษณาเนี่ยเป็นไปตามที่กล่าวอ้างหรือไม่นะครับรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็จะได้ดำเนินการในต่อไปครับ
ที่วันนี้มีการตรวจยึดอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อ๋อณตอนนี้นะครับตอนนี้เมื่อกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้รับเป็นคดีเพื่อสอบสวนแล้วสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่อายัด นั่นหมายความว่า คนจะเคลื่อนย้ายสิ่งของจะเข้ามาทำลายหรือจะมาเอาไปไม่ได้ นะต้องได้รับความอนุญาตจากเจ้าพนักงานก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ